กุ้งหลากหลายเมนูที่น่ากิน แต่ถ้าเตรียมของขนาดนี้แล้ว แน่นอนเลยค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้น เมนูที่หลายๆคนชอบกิน เมนูที่หลายๆคนโปรดปราน แต่จะทำยังไงให้อร่อยเข้มข้นถึงใจ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ แน่นอนเลยค่ะอ้าวกุ้งวิ่ง วันนี้การจะพาเพื่อนๆมาทำมาชวนเพื่อนๆทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบบ้านๆบ้านกันเองค่ะ หอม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 เครื่องสมุนไพรกินแล้วหอมเครื่องสมุนไพรนะคะ สูตรของพ่อกันเองนะคะ พ่อกันจะเน้นพวกเครื่องหอมนะคะ กินแล้วมันจะหอมขึ้นจมูกเลยอะค่ะ แม้กระทั่งตัวกุ้งก็จะมีรสชาตินะคะ การก็จะเตรียมกุ้งนะคะ กุ้งนี่เพื่อนๆสามารถใช้เป็นพวกกุ้งแม่น้ำตัวโตๆก็ได้เนาะของการใช้กุ้งขาวอะค่ะ วันนี้นะคะ โดยกุ้งที่การใช้นะคะ วันนี้กุ้งขาวที่การใช้นะครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นการใช้วุ้นเส้นนี้นะคะ วันนี้การใช้ แปดสิบ กรัมนะคะ ของการแช่น้ำอยู่นี่นะคะ แช่น้ำประมาณ เจ็ด นาทีตามข้างห่อเขาบอกอะค่ะ เสร็จแล้วการจะใส่เครื่องค่ะ เครื่องหอมกันนะคะ ก็จะมีสามเกลอ ในสามเกลอนั้นก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชี รากผักชีกันใส่ประมาณสามรากนะคะ แล้วก็มีพริกไทยการใส่พริกไทยดำประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ บ้านไหนมีเด็กๆ เด็กๆเล็กๆทานอย่างเงี้ย ก็ลดปริมาณพริกไทยลงได้เผื่อมันจะเผ็ดเกินไป แล้วก็นี่เลยค่ะ การจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่มันให้ความหอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ใบขึ้นช่าย ใบขึ้นช่ายเขาเรียกใบขึ้นช่ายแล้วนะคะ การจะใช้เนี่ยมันจะเหลือส่วนรากของมันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ประมาณหนึ่งรากใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ การใส่ตำปนลงไปในนี้ด้วยนะคะหนึ่งราก สรุปเลยก็ในนี้ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มเข้ามาใช้รากมาแล้วก็มีต้นนะคะ นี่เลยก็เป็นใบขึ้นช่ายนะคะ ปริมาณขึ้นอยู่ตามความชอบเลยค่ะ แต่วันนี้เพื่อนๆสังเกตดูไหมคะ การจะไม่ใส่หมูสามชั้น ไม่ใส่พวกเบคอน ปกติเขาจะใส่หมูสามชั้น ไม่ก็มันหมูเป็นพวกกากหมูอะไรเงี้ยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แต่วันนี้การจะไม่ใช้ตรงส่วนนั้นนะคะ เราก็มีอันนี้นะคะ ขิงค่ะ เป็นขิงสดนะคะ การหั่นเป็นแว่นๆไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หากเพื่อนๆไม่ชอบใส่ปริมาณน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ สัก สี่ห้า แผ่นก็โอเคค่ะ นี่หลังจากการชวนคุยมานานละวุ้นเส้นการก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวการก็จะไปเสด็จน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ อีกนิดนึงนะคะ กุ้งที่การได้มานะคะ การจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะ โดยที่การไม่แกะเปลือกออกนะคะ การจะมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ตัดส่วนที่มันแข็งๆออกไปนะคะ เพื่อได้สะดวกต่อการแกะและการกินค่ะ เผื่อเด็กๆเนาะเสร็จแล้วกันก็ล้างการล้างเกลือค่ะ เหมือนการล้างกุ้งสดอะค่ะ ที่ว่าการเคยลงไว้ในคลิปอะนะคะ การล้างเกลือล้างแป้งมันนะคะ ก็แช่ไว้ประมาณห้านาที กุ้งมันก็จะตึงๆหน่อยเนี่ยนะคะ กุ้งสดของการที่การทำไว้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เรามาผสมเครื่องกันค่ะ โดยการจะใช้นะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ใช้น้ำมันหอยประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะปรุงน้ำไว้ก่อนเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่ง แก้วนะคะ คนเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จังหวะนี้ให้เพื่อนๆชิมได้นะคะ ถ้าเพื่อนอยากจะชิมว่ารสชาติมันไปในทิศทางไหนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ การจะเพิ่มซอสปรุงรสไปสักประมาณอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะให้รสชาติมันเข้มข้นนะคะ เพราะว่าการลองชิมดูแล้วมันอ่อนไปนิด เนี่ยค่ะ ทำกินเองนะคะ รสชาติตามใจเลยค่ะ จะเอาเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงจัดได้ตามชอบเราเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำซอสที่จะใช้อบวุ้นเส้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนี่ค่ะวุ้นเส้นที่การแช่น้ำไว้นะคะ ขึ้นสะเด็ดน้ำไว้แล้วค่ะ ลงไปคลุกเลยค่ะเพื่อนๆ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมน้ำมันงา ค่ะ ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนอื่นกันค่ะ วันนี้วิธีที่การใช้อบนะคะ เป็นการอบแบบใช้กระทะบ้านๆเลยค่ะ อบโดยการจะใช้น้ำมันหมูนะคะ ที่เจียวกระเทียมไว้นะคะ การทำไว้แล้วทีนี้มันเหลือ การก็จะเอามาทำกับกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ มันเป็นน้ำมันหมูด้วยค่ะ การทำไว้แล้วนะคะ นี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องนะคะ ในส่วนนี้ หลังจากนั้นการก็จะมาใส่สามเกลอพร้อมกับรากขึ้นช่ายนะคะ ที่การตำละเอียดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วการก็จะใส่ขิงนะคะ ขิงหั่นเป็นแผ่นๆเป็นแว่นๆไว้นะคะ นี่ค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ เจียวไฟกลางๆนะคะ ให้หอมเลยนะคะ จนหอมจะรู้สึกว่าหอมได้ที่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่กุ้งลงไปค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ จัดวางให้ได้ที่นะคะ จากนั้นก็นี่เลยค่ะ วุ้นเส้นที่เราหมักกับน้ำซอสไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ อบไปเลยนะคะ สักประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ครบเวลาห้านาทีนะคะ เรามาเปิดดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการกลับนะคะ กลับวุ้นเส้น แล้วก็ทำการอบต่ออีกนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ นี่นะคะ น้ำของเราก็เริ่มงวดเริ่มแห้งหมดแล้วนะคะ ค่ะวุ้นเส้นของเราก็นิ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ต้นขึ้นช่ายนะคะ ใส่ค่ะ แล้วก็อบด้วยไฟอ่อนต่ออีกสักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อให้ผักสลดค่ะ ครบเวลามาดูกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นแบบบ้านๆนะคะ อบด้วยกระทะบ้านๆค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยจ้า จัดเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม หอม เครื่องหอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สูตรบ้านๆค่ะ นี่นะคะ อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านค่ะนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้ากันมีอะไรแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ มาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้การขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ